ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งานบวชที่ไม่ใหญ่โต งานบวชที่เรียบง่ายค่ะ โลกออนไลน์เกิดกระแสแชร์ภาพสุดประทับใจนะคะ ภายหลังจากที่ Facebook Page ข่าวสารบ้านเฮาได้โพสต์ภาพงานบวชโดยระบุนะคะว่า แม่ถือไตรนำหน้าพาเข้าโบสถ์พ่อคนโปรดอุ้มบาตรเดินตามหลัง ไม่มีงานฉลองให้โด่งดัง บวชลำพังก็เป็นสงฆ์ตรงตั้งใจ คุณแม่เดินถือไตรครองนำหน้า โดยที่ด้านหลังของหน้าก็มีคุณพ่อที่กำลังถือตาลปัตรและก็บาตรให้กับลูกที่กำลังจะเข้าพิธีอุปสมบทนะคะทำเอาชาวโซเชียลต่างซาบซึ้งในความตั้งใจ ที่จะบวชทดแทนพระคุณของพ่อและแม่ ถึงแม้จะไม่ได้จัดงานใหญ่โตเหมือนใครๆก็ตาม แต่ก็เต็มไปด้วยความสุขค่ะ ขอขอบคุณที่มาจากข่าวสารบ้านเฮาและขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ